สวัสดีเพื่อนๆชาวตระกูลหลัวทุกท่านนะครับวันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายพ่อบ้านราชาปีศาจจั่วฟานตอนที่ 1214 กับภาคดินแดนศักดิ์สิทธิ์ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น ทรูมันนี่ หรือว่าช่องทางธนาคารสำคัญก็คือขอบคุณสำหรับน้องๆที่สมัครสมาชิกกันเข้ามานะครับตอนนี้เรามีระบบสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับสิ่งที่จะได้ก็คือ ป้าย ผู้สนับสนุนเท่ๆนะครับแล้วก็สติกเกอร์ด้านหลัง การคอมเมนต์รวมไปถึงในแชทสดแบบน่ารักน่ารักก็ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับเปิดมาเมื่อวานมี5คนวันนี้ก็มีเพิ่มมาอีก5คนก็ ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยเอาละครับไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเข้าสู่เนื้อหาเลยดีกว่า หลังจากที่พระเอกของเราจั่วฟานได้บรรลุข้อตกลงกับจักรพรรดิปีศาจเจ้าเฉิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้นั้นผู้คนในแดนศักดิ์สิทธิ์ต่างก็ได้ยินข่าวสะพัดที่กระจายออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตระกูลที่เป็นตระกูลเล็กๆไม่รู้จักไม่มีที่มาที่ไปก่อนหน้านี้พวกเขานั้นโผล่มาพร้อมกับขุมกำลัง ความสามารถรวมไปถึงขุมทรัพย์ที่มีมากมายมหาศาลบัดนี้นั้นเขาไม่เพียงแต่โดดเด่นแต่ยังเข้าไปอยู่ในร่มโพร่มไทรของหนึ่งในจักรพรรดิแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์ได้สำเร็จ ทุกคนนั้นที่อยู่ในแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับไม่ว่าจะเป็นจักรพรรดิคนอื่นๆจักรพรรดิแห่งการพนันและผู้คนอื่นๆนั้นต่างก็รู้สึกสนใจตระกูลหลัวและจับตาดูจั่วฟานเป็นอย่างมากมาดูกันว่าพวกเขานั้นจะ ทำอะไรกับจั่วฟานหรือว่าจะเฝ้ามองอยู่เฉยๆ ในฝั่งของชูชิงเฉิงและ ผู้คนจากตำหนักตันเจียบัดนี้นั้นเมื่อทราบความจริงป้าเหมยนั้นก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟว่าไอ้หนูจั่วฟานนั้นบังอาจเอาแผนที่ปลอมมาให้นำซ้ำแผนที่นี้นั้นยังถูกเขียนขึ้นมาจากปัสสาวะของเขา ด้วยสิ่งนี้นั้น นางแทบที่จะอยากพุ่งไปหานะครับออกตามล่าจั่วฟานและสับมันเป็นชิ้นๆในฝั่งของเจ้าตำหนักตันเจียนะครับผู้เป็นถึงหนึ่งในจักรพรรดิแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้นางก็พยายามปลอบประโลมชูชิงเฉิงผู้เป็นศิษย์รัก เอาล่ะชิงเฉิงอย่าได้สนใจเลยผู้ชายนั้นมันก็เป็นแบบนี้ทุกคนหลังจากนี้นั้นเจ้าจงลืมเขาเสียและจงตั้งใจฝึกฝนอย่าได้เป็นกังวลอะไรอีกเลยชิงเฉิงที่รู้สึกผิดในใจนะครับบัดนี้นั้นนางก็ผงกศีรษะทำความเข้าใจมีแต่ คราบน้ำตานะครับที่มัวหมองอยู่ในดวงตาของนางในฝั่งของป้าเหมยนั้นอดไม่ได้ที่จะตำหนิตัวเองก็พูดกับในฝั่งเจ้าตำหนักตันเจียในทันทีว่า ศิษย์พี่ข้านี่มันช่างไร้ประโยชน์จริงๆเป็นถึงผู้อาวุโสของตำหนักตันเจียแต่กลับถูกไอ้เด็กปากไม่สิ้นกินน้ำนมนี้นั้นหลอกเอาได้ข้านั้นกลับมาพร้อมกับ ขุมสมบัติงั้นหรือ ไม่ใช่เลยข้านั้นไม่ได้แผนที่นำซ้ำข้าได้กลับมาพร้อมกับผ้าอ้อมเด็กเสียด้วยซ้ำเช่นนั้น ข้าทำให้ตำหนักตันเจียเสียชื่อเสียง ได้โปรดลงโทษข้าด้วยป้าเหมยก็รีบกอดหมัดนะครับโค้งคำนับนางนั้นรู้สึกละอายใจเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามนะครับในฝั่งของหนึ่งในจักรพรรดิแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์นางนั้นก็หาได้ โกรธหรือว่าอะไรไม่นางยังคงยิ้มและก็โบกมือ ตอนนี้นางไม่สนใจ และพูดขึ้นในทันทีว่าช่างมันเถอะ เรานั้นก็อยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้วหนำซ้ำสิ่งนี้เราก็ตามหามันมานับพันปี ท้ายสุดแล้วดูเหมือนว่า กับเรื่องแค่นี้อย่าเอามาคิดให้ตัวเองนั้นรู้สึกผิดเลยช่างมันเถอะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่กับแผนที่ทะเลมืด ตอนนี้นั้นข้าอยากจะ สั่งสอนชิงเฉิงและดูแลนางเป็นการส่วนตัวเช่นนั้นแล้ว พวกเจ้าทุกคนไม่ต้องเป็นกังวลกับเรื่องที่เกิดขึ้น เมื่อได้ยินเช่นนั้นนะครับชูชิงเฉิงยังคงรู้สึกสะเทือนใจและรู้สึกละอายใจมากยิ่งขึ้นนางที่ก่อนหน้านี้นั้นถูกทรยศหักหลังด้วยไอ้คนสารเลวจั่วฟาน ตั้งแต่ก้าวเท้าออกไปจากตำหนักตันเจียคนแรกที่นางนั้นรู้สึกดีด้วยก็คือผู้ชายที่ชื่อจั่วฟานบัดนี้นางที่โดน หลอกนะครับและได้รับแผนที่ปลอมมายังเจ้าตำหนัก ท้ายสุดแล้วนางจึงไม่สามารถระงับความเศร้าของหัวใจจากการที่นางนั้นรู้สึกผิดและโดนคนชั่วจั่วฟานทรยศหักหลังนางจึงได้ร้องไห้ออกมาและแล้วจึงรีบ วิ่งไปที่ด้านข้างของหนึ่งใน8จักรพรรดิแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้นะครับ หญิงชราคนนั้นก็ได้ ลูบหัวและพยายามปลอบประโลมชูชิงเฉิงผู้เป็นศิษย์รักนั่นเองฟางมินเมื่อเห็นเช่นนี้นะครับอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเกลียดชูชิงเฉิงเป็นอย่างมากนางนั้นดูอิจฉาไฟแห่งความแค้นนั้นมันเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น น้อยแน่ ชูชิงเฉิงเจ้านี่มันเป็นคนประจบสอพอและทำตัวเหมือนผู้หญิงใจแตกเห็นได้ชัดเลยว่าเจ้านั้น สร้างแต่ปัญหาแต่ว่าในฝั่งของผู้อาวุโสยังคงรักเจ้ามาก ฝนตกไม่ซั่วฟ้าสวรรค์นั้นไร้ซึ่ง ดวงตาจริงๆ เมื่อมองเหตุการณ์ทั้งหมดนี้นะครับป้าเหมยนั้น นางนั้นก็รู้สึกโมโหไปอย่างมาก เพราะว่าตอนนี้ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นเพราะนางไม่ได้ตรวจสอบในฝั่งของแผนที่ให้ดีและแล้วนางพยายามที่จะตะโกนขึ้นพูดขึ้นในทันทีว่า ไอ้เจ้ากระต่ายน้อยจั่วฟานคอยดูเถอะอาวุโสผู้นี้จะจับเจ้าฉีกแขนฉีกขาและสอนบทเรียนให้กับเจ้า ไม่เช่นนั้นแล้วอย่าเรียกข้าว่าผู้อาวุโสแห่งตำหนักตันเจีย โดยไม่พูดอะไรนะครับในฝั่งของ1ใน8จักรพรรดิแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์เจ้าตำหนักตันเจียนั้นยังคงลูบหัวชูชิงเฉิงอยู่อย่าง อ่อนโยนและแล้วชูชิงเฉิงนั้นก็ได้ร้องไห้โอดครวญออกมาดวงตาของนางนั้นเต็มไปด้วยคราบน้ำตา ในเวลานี้จู่ๆก็ได้มี เสียงหนึ่งดังขึ้นนะครับหญิงสาวที่สวยงามดูเหมือนว่านางจะเป็นทหารส่งสารนั่นเองนางนั้นเข้ามาหาฝูงชนด้วยความโกรธและก้มลงจากนั้นมอบแผ่นหยกสีเขียวให้กับทุกคนที่อยู่ที่นี่ท่านเจ้าตำหนักผู้อาวุโสลองดูนี่สิข้ามีสิ่งสำคัญที่จะรายงานภูเขาเทียนโม่นั้นได้ประกาศสิ่งนี้ไปทั่วทั้งแดนศักดิ์สิทธิ์ หลังจากหยิบแผ่นหยกออกมานะครับสิ่งที่ทุกคนได้เห็นนั้นอดไม่ได้ที่จะต้องตกตะลึง บ้าน่าบ้าบ้าไม่มีทางเป็นไปได้ตอนนี้ข้าทำอะไรเด็กคนนั้นไม่ได้แล้ว และแล้วในเวลานี้นั้นนะครับในฝั่งของเจ้าตำหนักตันเจียนั้นก็ได้จ้องมองดูในฝั่งของแผ่นหยกส่งสารทุกคนนั้นต่างก็ต้องตกตะลึงใช่แล้วครับตระกูลหลัวและจั่วฟานนั้นได้เป็นถึงรัฐมนตรีได้เป็นถึงตระกูลอันดับหนึ่งผู้พิทักษ์ของ หนึ่งในจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่อย่างจักรพรรดิปีศาจเจ้าเฉิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่นั้นเป็นอะไรที่พวกเขาไม่เคยได้ยินมาก่อนการที่เขานั้นได้เข้าร่วมกับจักรพรรดิปีศาจนั้นต่อไปเกรงว่าตำหนักจันเจียจะทำอะไรก็คงเคลื่อนไหวหรือทำอะไรเอาแต่ใจ ได้ คงจะทำอะไรตามใจชอบไม่ได้ ไม่แปลกใจเลยนะครับที่ป้าเหมยนั้นยิ่งโมโหมากยิ่งขึ้นใบหน้าของนางนั้นเต็มไปด้วยความขมขื่นและนางกัดฟันด้วยความโกรธให้ตายเถอะ แผนที่ทะเลมืด เจ้าบ้านนั่นมันต้องเอาแผนที่ทะเลมืดมอบให้กับจักรพรรดิปีศาจเจ้าเฉิงแน่นอนเพื่อที่จะ ขอตำแหน่งที่ว่านี้ ดูเหมือนว่า ไอ้ลูกหมานั่น มันต้องการที่จะอยู่ภายใต้การคุ้มครองของจักรพรรดิปีศาจเราไม่สามารถที่จะจัดการกับเขาได้แล้วจริงๆเมื่อได้ยินเช่นนั้นนะครับในฝั่งของศิษย์พี่ฟางมินและคนอื่นๆต่างก็รู้สึกประหลาดใจและถอนหายใจตระกูลหลัวพวกเขานั้นเพิ่งผุดมาเมื่อไม่ กี่ปีก่อนในช่วงเวลาสั้นๆนี้ท้ายสุดแล้วเขากลับเข้าไปอาศัยอยู่ภายใต้ร่มโพร่มไทรที่ยิ่งใหญ่ของจักรพรรดิปีศาจได้แล้ว หลังจากครุ่นคิดเล็กน้อยนะครับเจ้าตำหนักตันเจียนั้นนางก็ได้ยิ้มและส่ายหัวถึงแม้ว่านางจะรู้สึกไม่พอใจอย่ากังวลไปเลยถึงแม้ว่า พวกเขานั้นจะพึ่งพาต้นไม้ใหญ่ต้นนี้แต่ ทุกอย่างนั้นมันก็มีระยะเวลาของตัวเองคิดว่าพวกมันจะสามารถพึ่งพาต้นไม้ใหญ่นี้ได้นานสักแค่ไหน ถึงตอนนั้น10 ปีแก้แค้นก็ยังไม่สายเราค่อยระบายความโกรธตอนนั้นเมื่อต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ล้มลง เมื่อได้ยินเช่นนั้นนะครับทุกคนมองไปที่ใบหน้าลึกลับใบหน้าที่เจ้าเล่ห์ของเจ้าตำหนักตันเจียหนึ่งใน8จักรพรรดิแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์ในทันที พวกนางทุกคนที่อยู่ที่นี่นั้นรู้สึกงุนงงกับคำพูดนี้และไม่เข้าใจเป็นอย่างมาก3 เดือนผ่านไปนะครับไวเหมือนโกหกจั่วฟานนั้นก็ได้จัดการตระกูลหลัวตอนนี้เขาที่อยู่ภายใต้ชื่อของจักรพรรดิปีศาจเจ้าเฉิงก็ได้ยึดเมืองมากกว่า20เมือง พวกเขานั้นก็ได้รับ อำนาจทหารสมบัติมากมายนะครับ ซึ่ง ส่วนนี้นั้นในอดีตคนที่ดูแลก็ไม่ใช่ใครอื่นแต่ว่าเป็นเท่ามารพันหน้านั่นเอง ดูเหมือนว่าจั่วฟานของเรานั้นจะวางแผนทุกอย่างอย่างรัดกุมและรอบคอบก่อนที่เขานั้นจะเหยียบย่างก้าวเดินไปยังภูเขาเทียนโม่แล้วเห็นได้ชัดเลยว่าเวลา3 เดือนนี้นั้นมันทำให้จั่วฟานและตระกูลหลัวนั้นทรงอำนาจมากยิ่งขึ้นแต่ท้ายสุดแล้วการดูแลผู้คนรวมไปถึงกองกำลังที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้3 เดือนนั้นมันไม่เพียงพอที่จะจัดการบริหารได้ทั้งหมดแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ด้วยความสามารถของจั่วฟานและตระกูลหลัว สิ่งนี้นั้นก็ได้มีผลลัพธ์ที่แตกต่างกันไปเป็นอย่างมากนี่คือความสามารถที่ โดดเด่นของตระกูลหลัวนั่นเองนอกจากนี้นะครับมู่หลงลี่และก็หลิวมู่ปายเองพวกเขาก็เคยเป็น1 ใน 10ราชาดาบนะครับพวกเขานั้นล้วนแล้วแต่มีวิธีการที่จะ นำทัพหรือว่าสั่งการเราคนหมู่มากอยู่แล้วเช่นนั้นแล้วด้วยช่วงเวลาสั้นๆทำให้พวกเขานั้นสามารถควบคุมสถานการณ์โดยรวมได้ทันทีถึงแม้ว่าอาจจะไม่ถึงกับดีเลิศหรือดีที่สุดแต่มันก็มีผลที่น่าพึงพอใจเป็นอย่างมากบัดนี้เขตเมืองทั้ง20เมืองที่อยู่ในมือตระกูลหลัวนั้นบอกได้เลยว่ามันเปรียบเทียบได้กับที่ตระกูลหลัวนั้น แทบที่จะใกล้เคียงกับ1 ใน 8จักรพรรดิถ้านับกันเฉพาะขุมกำลังนั่นเอง เมื่อเปรียบเทียบกับครั้งล่าสุดตอนที่พวกเขาเพิ่งก้าวมายังแดนศักดิ์สิทธิ์บัดนี้นั้นขอบเขตของพวกเขานั้นก็ได้ขยายกินวงกว้าง มันต่างกับตอนที่พวกเขานั้นเพิ่งมายังแดนศักดิ์สิทธิ์ครั้งแรกตอนที่สร้าง ตำหนักและสร้างตระกูลหลัวที่เมืองหวนซีมันใหญ่กว่าถึง1,000 เท่า ทั้งหมดนี้คือความสามารถและพรสวรรค์ของคนในตระกูลหลัวใช่แล้วตระกูลหลัวที่เพิ่งตั้งหลักก่อร่างสร้างฐานในแดนศักดิ์สิทธิ์นั้นพวกเขาสามารถทำมันได้อย่างมั่นคงหนำซ้ำยังได้จับมือร่วมอยู่ภายใต้จักรพรรดิ แห่งแดนศักดิ์สิทธิ์ในคราวเดียวกันเห็นได้ชัดเลยว่าพวกเขานั้น มีความสามารถอย่างยิ่งยวดไม่ใช่ผู้ใดที่จะสามารถทำแบบนี้ได้ รายงานรายงานพ่อบ้านจั่ว บัดนี้นั้นมีกองกำลังที่ไม่รู้จักเพิ่มขึ้นณนอกเมืองเฟิงหยูน่ะข้าเกรงว่าสิ่งนี้นั้นคงจะไม่ใช่ เรื่องดี และแล้วในเวลานี้นะครับทหารยามจากตระกูลหลัวคนหนึ่งก็วิ่งมาหาจั่วฟานจากนั้นเขาก็รีบก้มรายงาน เขานั้นมีท่าทีที่ร้อนรน ในฝั่งของจั่วฟานนั้นก็บ่นพึมพำขึ้นในทันทีว่า เมืองฝงหยูงั้นเหรอ เมืองฝงหยูนั้น เชื่อมโยงกับ เขตแดนของจักรพรรดิวิญญาณนี่ หรือว่าสิ่งนี้นั้น จะบอกได้ไหมว่า จักรพรรดิวิญญาณกับจักรพรรดินกอินทรีนั้น พวกเขากำลังจะลงมือในไม่ช้านี้งั้นเหรอ ในฝั่งของหลัวหยุนไฮเมื่อได้ยินจั่วฟานพูดเช่นนั้นเขาก็ไม่รอช้าพูดขึ้นในทันทีว่า ท่านพี่จั่วฟาน แล้วเราควรทำยังไงดี เราจะต่อสู้หรือว่าล่าถอยดี ในเวลานี้นะครับ หลัวหยุนไฮก็เดินเข้ามาถามด้วยท่าทีที่เย็นชาในฝั่งของหลัวซีฟานนั้นเลิกคิ้วอย่างภาคภูมิใจและพูดด้วยเสียงอันดังก้องว่า กลัวอะไรต่อสู้ไปเลย เรานั้นมีแบ็คหลังเป็นถึงจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่อย่างจักรพรรดิปีศาจ และอีกอย่างตระกูลหลัวของเราเองก็มีทหารมากมายตอนนี้น่ะ สู้เลย อย่างไรก็ตามนะครับ ในฝั่งของจั่วฟานนั้นอดไม่ได้ที่จะจ้องมองไปที่หลานสาวของตัวเองนะครับ จากนั้นก็ได้ส่งสายตาตำหนิออกมาเล็กน้อย ไร้สาระจ้องมองอย่างดุดันนะครับ จั่วฟานพูดขึ้นในทันทีว่า เจ้าคิดว่าเรานั้นร่วมมือและเป็นผู้ลี้ภัย เราต้องอาศัยใบบุญของจักรพรรดิปีศาจจริงๆงั้นเหรอเขาไม่ใช่ผู้มีพระคุณของเรา เรานั้น มีผลประโยชน์และมีสิ่งที่เราอยากได้เป็นของเราเอง เช่นนั้นแล้วถึงแม้ว่าเราจะมีกำลังเสริมหรือแบ็คหลังอยู่ คอยสนับสนุนก็ตาม แต่เราจะไม่มีทางต่อสู้เพื่อ ภูเขาเทียนโม่อย่างแน่นอน การที่ส่งทหารแนวหน้าของเรา ส่งคนจากตระกูลหลัวไปตายน่ะ มันไม่คุ้ม ในฝั่งของหลัวหยุนไทยพยักหน้าในทันทีนะครับ เขาที่เจนจัดเรื่องการวางแผนกลสงคราม แน่นอนสามารถเข้าใจสิ่งที่จั่วฟานพูดได้ในทันที ข้าเข้าใจแล้วท่านพี่จั่วทว่าอย่างไรก็ตาม ตอนนี้นั้นเราอยู่ภายใต้ชื่อของจักรพรรดิปีศาจเจ้าเฉิง และเรานั้นกำลังได้รับหน้าที่ให้ปกครองชายแดน หากเราไม่ทำอะไรสักอย่าง เกรงว่าเรานั้นอาจจะมีปัญหาก็ได้ ไม่หรอก เราจะมีปัญหาแน่ หากเรานั้นไปพัวพันกับความขัดแย้งระหว่างจักรพรรดิทั้ง8งั้นเหรอ แล้วถ้าอย่างนั้นเราจะต้องทำแบบไหนดีล่ะท่านพี่จั่วฟาน จั่วฟานของเราคุ้นคิดเล็กน้อยนะครับ และพูดขึ้นในทันทีว่า เราต้องหาวิธีอื่น มันต้องมีทางออกที่ดีที่สุด กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนี้ท้ายสุดแล้วสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นมันเป็นเพียงแค่ไฟแค้นจากผลประโยชน์ของพวกเขาทั้งสามมันไม่เกี่ยวข้องกับเราพวกเราไม่ควรต้องมายุ่งสิ่งเดียวที่เรานั้นเกี่ยวข้องและควรทำแค่จะจัดการสิ่งนี้อย่างไรเมื่อคิดอย่างรอบคอบนะครับจั่วฟานก็มีดวงตาที่เป็นประกายราวกับว่าตัวเองนั้นคิดอะไรบางอย่างได้และแล้วในเวลานี้นั้นนะครับจั่วฟานของเราก็ยิ้มออกมามุมปาก เอาล่ะดูเหมือนว่ามาทันเวลาพอดี ตอนนี้นะครับมีทหารยามอีกหนึ่งคนได้วิ่งมาจั่วฟานแล้วก็ส่งแผ่นหยกให้เรียนพ่อบ้านจั่ว ได้โปรดตอบรับสารนี้ด้วยตอนนี้จักรพรรดิปีศาจเจ้าเฉิงเขาอยากเชิญท่านไปยังภูเขาเทียนโม่ ดีข้าจะไปหาเขาเดี๋ยวนี้ และแล้วจั่วฟานของเราก็ได้ยิ้มมุมปากอีกครั้งและหยิบใบหยกนั้นมาดูจากนั้นก็เดินทางหลายร้อยไมล์ไปพร้อมกับปายลียู่อยู่มุ่งสู่ภูเขาเทียนโม่หลังจากเวลาผ่านไป3วันในที่สุดจั่วฟานของเราก็มาถึงภูเขาเทียนโม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในฝั่งของทหารยามและผู้คุมทั้งหมดที่ปกป้องดูแลภูเขาเทียนโม่นั้นต่างก็รู้จักจั่วฟานดีทุกคนรู้จักพวกเขาดังนั้นจึงไม่มีใครขอตรวจค้นหรือว่ามีผู้ใดที่กล้าปฏิบัติไม่ดีต่อตระกูลหลัว และแล้วในที่สุดจั่วฟานก็เดินมาถึงห้องโถงเขาก็เห็นจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่หนึ่งใน8จักรพรรดิเจ้าเฉิงยืนอยู่ จั่วฟานของเราก็โค้งคำนับนะครับและก็ได้กล่าวด้วยความสุภาพ จั่วฟานผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านนั้นได้มาที่นี่แล้วส่วนข้าไปลียู่อยู่เองก็มารายงานตัวท่านจักรพรรดิปีศาจ พ่อบ้านจั่ว กรุณานั่งลงก็เจ้าเฉิงเองก็ได้โบกมือนะครับ ไม่ต้องมากพิธีขอให้จั่วฟานนั่งลงนะครับราวกับว่าศักดิ์ศรีของเขาทั้งคนนั้น มีมากพอๆกันพ่อบ้านจั่วตอนนี้เจ้ารับผิดชอบอยู่20เมือง เช่นเดียวกันกับเมืองเฟิงหยู ข้าคิดว่าเจ้าควรจะรู้แล้วว่าทำไมข้าถึงเรียกเจ้ามาหาข้าจั่วฟานพยักหน้าเล็กน้อยนะครับจากนั้นเขาก็มีรอยยิ้มจางๆใช่แล้วดูเหมือนว่าทหารและม้ากองกำลังของจักรพรรดิวิญญาณและจักรพรรดินกอินทรีนั้นกำลังจะเคลื่อนไหวบ่อยผิดปกติ พวกเขานั้นคงจะต้องทำการบางอย่างเป็นแน่แท้ ในฝั่งของ ทิศทางของเจ้าเฉิงนะครับเขาก็พูดขึ้นในทันทีว่าใช่ไอ้พวกนี้มันจะอะไรนักหนาข้าแค่ เอาผลกำไรส่วนหนึ่งจากการปะทะของมันในปีนั้นนี่มันจะตามจองล้างจองผลาญกันมากขนาดนี้เลยงั้นเหรอเขาตะคอกด้วยความโกรธนะครับเจ้าเฉิงนั้นกำหมัดแน่นและแสดงท่าทีที่โหดร้ายออกมาเดี๋ยวข้าจะจัดการฆ่ามันให้หมด และแล้วจั่วฟานของเรานะครับพูดขึ้นในทันทีว่าเมื่อเร็วๆนี้ คนและทหารของจักรพรรดิอินทรีก็ย้ายไปที่อีกด้านหนึ่ง ทั้งสองนั้นจะต้องเข้าร่วมปรึกษาหารือกันก่อนที่จะโจมตี จักรพรรดิและภูเขาเทียนโม่อย่างแน่นอน ดูเหมือนว่าพวกเขาคิดว่าสามารถเอาชนะ ท่านจักรพรรดิปีศาจได้ ในฝั่งของเจ้าเฉิงนะครับอดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมาเขาพูดขึ้นในทันทีว่า ฝันไปเถอะอย่างพวกแกมัดรวมกันมายังไงซะข้าก็ไม่กลัวหรอก พ่อบ้านจั่วข้าจึงเรียกท่านมาถามว่า ครั้งนี้นั้นเราควรที่จะจัดการเรื่องนี้ยังไงดี ข้าคิดว่า เราจะใช้ กลุ่มทหารและกองกำลังที่ตระกูลหลัวครอบครองอยู่ทั้ง20เมืองจัดการโจมตีและก่อสงคราม เราสามารถหยุดการกระทำของ คนพวกนี้ได้หรือไม่ ในฝั่งของจั่วฟานหลังจากครุ่นคิดเล็กน้อยนะครับจั่วฟานก็แซงทำเป็นเขินอายนะครับพูดขึ้นในทันทีว่า โอ้เรียนองค์จักรพรรดิปีศาจคนของตระกูลหลัวนั้นพวกเราเพิ่งมาก่อร่างสร้างตัวที่นี่มังกรที่แข็งแกร่งมันนั้นไม่สามารถปราบปรามงูท้องถิ่นได้ถึงแม้ว่าเรานั้นจะมีคนอยู่ไม่น้อย แต่การที่เราเพิ่งมาตั้งรกรากนั้นเกรงว่าเรานั้นยากที่จะต้องการคุมสถานการณ์ มันนั้น ก็คงไม่มีผลที่ดีเป็นแน่ เจ้าเฉิงเมื่อได้ยินเช่นนั้นนะครับก็พยักหน้าเล็กน้อยพูดขึ้นในทันทีว่า ข้าเองพอเข้าใจสิ่งที่เจ้าหมายถึงแต่ว่าสงครามนี้นั้นข้าเกรงว่ามันกำลังใกล้เข้ามาและไม่สามารถรอช้าหรือหลีกเลี่ยงได้เพียงแค่เจ้าบอกมาคำเดียวจั่วฟานว่าเจ้านั้นต้องการคนอีกกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นคนข้านั้นจะส่งกองกำลังสนับสนุน เพียงแค่เจ้าพูดสั้นๆข้านั้นจะได้กำราบพวกมัน ข้าต้องการให้พวกมันทั้งสองรู้ว่า ข้าจักรพรรดิปีศาจเจ้าเฉิงนั้นหาได้เคี้ยวง่ายต่อให้พวกมันสองคนรวมหัวกันหรือมัดรวมกันมามันก็ไม่มีทางที่จะสามารถเอาชนะข้าได้ พวกมันนั้น มันทั้งสองนั้นก็จะยังไม่สามารถเอาชนะข้าได้ท้ายสุดแล้วนี่คงจะเป็นผลดีเป็นอย่างมากหากข้าใช้สิ่งนี้เพื่อเป็นการประกาศศักดาว่า สองจักรพรรดิร่วมมือกัน ข้าเจ้าเฉิงยังสามารถกุดหัวและเอาชนะพวกมันได้ตกลงหรือไม่ จั่วฟานเจ้าคิดว่าเราควรที่จะจัดการและต่อสู้กับมันเลยดีใช่ไหม ในฝั่งของเจ้าเฉิงนะครับเขาก็ฉายแววดวงตาที่ดุร้ายเจ้าเฉิงกัดฟันแน่นและก็ได้ยื่นคำขาดเอาละสิครับในฝั่งของจั่วฟานนั้นก็ได้จ้องมองไปที่เจ้าเฉิงและพูดขึ้นในทันทีว่า โอ้จักรพรรดิปีศาจท่านนั้นทรงแข็งแกร่งแต่ว่าข้าคิดว่าครั้งนี้นั้นจะเป็นการดีกว่าที่เรานั้นจะไม่ต่อสู้ในสงครามครั้งนี้ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับกับตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในตอนหน้าว่าจั่วฟานนั้น จะสามารถเปลี่ยนใจในฝั่งของจักรพรรดิปีศาจเจ้าเฉิงได้หรือไม่ไอ้เจ้าเฉิงเนี่ยมันจะชนลูกเดียวเลยเนาะก็ ดูเหมือนว่าเจ้าเฉิงเองถ้าจำไม่ผิดนะครับความแข็งแกร่งปัจจุบันของมันเนี่ยน่าจะอยู่เป็นอันดับต้นๆของ8จักรพรรดิแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์ยุคปัจจุบันเนาะ ก็น่าจะเป็นรองแค่จักรพรรดิแห่งดาบอ้าวฉางเทียน มั้งถ้าจำไม่ผิด ส่วนจั่วฟานของเราเนี่ยเหตุผลที่ขอปฏิเสธอย่างที่รู้กันนะครับ เมือง20เมืองที่จั่วฟานตระกูลหลัวดูแลอยู่เนี่ยมันก็เต็มไปด้วยคนของตระกูลหลัวที่อยู่ที่นั่นไม่น้อยการที่พวกเขาต้องเป็นทัพหน้าเพื่อหยุดหรือว่าก่อเริ่มสงครามกับจักรพรรดิทั้งสองเนี่ย คนของตระกูลหลัวเนี่ยต้องสูญเสียเลือดเสียเนื้อไปไม่น้อยแน่นอนซึ่งนั่นคือสิ่งที่จั่วฟานไม่อยากเห็นเนาะ และอีกอย่างนะครับจั่วฟานเองก็พยายามหลีกเลี่ยงความขัดแย้งกับไอสิ่งไร้สาระอย่างการขัดผลประโยชน์ก่อนหน้านี้ของเจ้าเฉิงและก็จักรพรรดิวิญญาณหรือว่าจักรพรรดิผีเนาะกับ นกอินทรีที่เคยเกิดขึ้นเมื่อ 2-3 ปีก่อนนั่นแหละ ก็เดี๋ยวมาดูในตอนหน้านะครับว่าจั่วฟานจะแก้เกมสิ่งนี้ยังไงหรือท้ายสุดแล้วด้วยความดื้อรั้นของเจ้าเฉิงอย่างที่เรารู้กันเขานั้นเป็นคนที่เหี้ยมโหดและดุร้ายเขาอาจจะไม่ฟังคำสั่ง หรือคำแนะนำของจั่วฟานก็เป็นได้เอาละสิครับสงครามของเราจักรพรรดิแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์ในยุคปัจจุบันนั้นกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วจักรพรรดิผี จักรพรรดินกอินทรีและแน่นอนจักรพรรดิปีศาจเจ้าเฉิง เราก็มาติดตามกันต่อในตอนหน้านะครับวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะจริงๆวันนี้กะว่าไม่ลงเนาะ พอดีพาน้องไปคลินิกหมอนัดแต่ว่าไหนๆก็ มันอยู่ไม่ได้ครับก็เลยมาลงให้อีกคลิป2คลิปยังไงขอบคุณทุกคนมากนะครับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ